สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็สิลงมาหาเห็ดเผาะอีกพี่น้อง เว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยบ่ยอมแพ้และก็บ่ย่อท้อ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาหาเห็ดเผาะอีกคือเก่า หามา หกเจ็ดมื้อแล้วแหละ ยังบ่ได้ แต่ว่าเฮาก็สิบ่ยอมแพ้พี่น้อง ไปพี่น้อง หาเบิ่งเลยในคันนานี่แหละ แต่เก่านะมันมีพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้มันคือแต่ใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีบ่ แต่เก่านะมีอยู่ แต่ว่าเขยหล่าก็มาจอบ สามสี่ เทื่อแล้วแหละยังบ่เห็น มื้อนี้ก็มาจอบอีกเทื่อนึงคันมีก็สิได้เห็นคลิปเนาะ คันบ่มีก็คลิปนี้ก็สิบ่ได้เห็นพี่น้อง ขอให้มีเด้ออยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อ้าวพี่น้องพี่น้อง คือแล้วคือแล้วพี่น้องแม่นบ่นี่ โอ้ลายขนาดขอโทษขออภัยนี่พี่น้องแม่นบ่ เบิ่ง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  เขยหล่าสิ เคลียร์เบิ่งก่อนเนาะ ขอให้แม่น นี่พี่น้องนี่ขอให้แม่นขอให้แม่น ชาติเก่าคันแตกในนี่แหละบ่น่าสิพลาด อุ้ยแม่นอีหลีพี่น้องนี่ แม่นแม่นแม่น กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว หลังจากตามมาหาหลายมื้อ มาจอบหลายมื้อนี่พี่น้องมีแล้วมีแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ กำลังขาวๆเลย อู้หูย พอดีงามๆ ยังน้อยๆเลยอื้อมันก็ออกพี่น้องมันก็ออก โอ้ยนี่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  ขูดหาเพิ่นว่าบาดนี่ เห็นแล้วเราก็ขูดหาโลด มีอีกบ่ เออนี่นี่พี่น้องแม่นแน่นอนเลยกำลังแตกๆนี่ เห็นบ่พี่น้องน่าสิน่าสิแม่น กำลังแตกๆเลย นั่นแม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีนี่ นี่โอ้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ตัวนี้ นี่นี่พี่น้องนี่ป้าดนี่ แม่นหมดแล้วคันแนวนี้ คันเห็นแล้วบัดนี้ แม่นแน่นอนเลย นานอุ้ย เอาโก้ยขอโทษขออภัยพี่น้องบ่เห็นฮอด เห็ด นี่ ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ ได้อาหารแล้วพี่น้องได้อาหารแล้ว ดอกใหญ่ๆงามๆเลย นี่โอ้ คัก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 พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องนี่ แม่นหมดนี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เขยหล่าขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องมันจังหาถนัดเนาะ นี่นี่อันหนึ่งนี่ นี่ ออกแล้วพี่น้องโอ้ดอกใหญ่บ่แม่นที่มีแต่ดอกน้อยดอกใหญ่แล้ว นี่พร้อมพี่น้องนี่ นั่นเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ คันเห็นอันหนึ่งแล้วเฮาก็ตาก็เริ่มดีขึ้นพี่น้องเอ้ย ตาก็เริ่มฮู้ นี่นี่พี่น้องนี่ แม่นแล้วนี่นี่เห็นบ่ อืมขาวงามๆเลย ดอกขาวงามๆเลย นี่พร้อมนี่ ปาโต เห็ดฟอฝ่ายพี่น้อง ฟอฝ่ายเห็ดฟอฝ่าย อันนี้คนมาหาหรือควายชนเนาะอันนี้ แต่เห็นแต่ห้อยควาย น่าสิควายชน ควายชนเห็ด นี่โอ้โห น้องเห็นบ่นี่ นี่ควายชนเลยตัวนี้ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องเก็บก่อนบัดนี้ เก็บแล้วก็หาดีๆก่อนเนาะ ต้องขูดหาดีๆเลยพี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องหาอยู่หากินเนาะ มื้อนี้ก็มานแล้ว เป็นเห็ดเผาะพี่น้อง ที่เราเคยเอาอยู่ตลอดนี่แหละ โอ้ยมีเถิดขาดครึ่ง ออกในคันแทนาเลย เพียงแต่ว่าคันหน้ามันสั้นพี่น้องเอ้ยเออคันหน้าน่ะยาวอยู่แต่มันออก มันออกจากสั้นๆ โอ้ มีดนี่ เขาแห้งเนาะ เอาไปได้เห็ด จนขาดครึ่งก็เสียดาย เห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเห็ดเพาะฝ้ายมีแต่อันงามๆเลยปาดโต ยังอีกหม่องหนึ่ง ที่เคยได้ เดี๋ยวเขยหล่าสิพาไปเบิ่ง ถ้ามันสิออกเด้ ม่วนคักพี่น้อง ม่วนคัก ตามหัวหญ้าเลย โอ้ย ทางนี้มีแต่ไข่ใหญ่ๆ คันบ่หมั่นมาจอบก็บ่ได้กินพี่น้อง มาจอบตลอด มื้อนี้สมหวังเลยมื้อนี้ โอ้ ออกมาฮอดพี้พี่น้อง จักพ่อแม่พี่น้องเห็นเขยหล่าหรือบ่เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ออกมาฮอดพี้ บ่ได้เคยลามออกมาฮอดพี้จักเทื่อ ปีนี้ออกมาฮอดพี้เลย ม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย หมดแล้วบ่ อืม ยังมีอยู่พี่น้อง ใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆขาวๆ หม่องอื่นบ่ออกพี่น้องเอ้ย ได้มากำหนึ่ง พอดีแกงกินอิ่มผู้หนึ่งพี่น้อง งาม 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 งามพี่น้องนี่ โอ้ กล้องบ่โฟกัส ขอโทษขออภัยพี่น้อง งามขนาดเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้ายพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ เทื่อแรกที่เห็นเห็ดแล้วพี่น้องได้แล้วบัดนี้ได้เห็ดเผาะ ต่อไปก็สิเป็นเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย หมานแล้วหมานแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี